สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาเบิ่งหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่กำลังออกไข่ครับผม ออกไข่บนต้นข้าวครับ ครับ จุดของไข่สิไหลขึ้นมาเลยครับ ไหลขึ้นมาเรียงกันครับ ไหลขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผม เรียงกัน นี่ครับ วิธีหอยเชอรี่ออกไข่ครับ อยู่นาข้าว ผมเลี้ยงหอยเชอรี่ใส่นาข้าวเลยเด้อครับ บ่ได้เฮ็ดบ่อ บ่ได้หยัง เทลงให้นาเลยครับ นี่ครับ เทลงเลย ปลาก็มีครับ ธรรมชาติเลยครับ ปลาซิว ปลานิล ปลาตะเพียนก็มาเล่นอยู่ครับ แต่ว่าผมมาถ่ายมันก็หนีไปครับ เพราะว่าปล่อยธรรมชาติครับ บ่ได้เกลือเหยื่อ ครับ บรรยากาศตอนกลางคืนครับ ครับ แสงไฟน้อยๆ อยู่พุ้น ความไกลอยู่กิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่ง อยู่ในบ้านครับ ผมอยู่ทุ่งนา บรรยากาศร่มๆ ครับ ครับ ไฟหม้อแบต เป็นไฮ่นางานใหญ่เติบครับ เปิดหม้อแบตนำ ครับ ชมปลาชมหอยครับ ตอนกลางคืน ผมแวะมาเห็นหอยเชอรี่ออกไข่พอดีครับ ผมเลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ได้หลายแล้วครับ คราวเดียว ตั๊กแตนก็มีครับ ตั๊กแตน ไข่หอยเชอรี่จะไหลขึ้นเรื่อยๆ ครับ ครับ จนกว่าจะพอครับ อันนี้ไข่หอยกำลังออกบ่นี่ครับ ครับ ไข่หอยนี่กำลังออกครับ ไฟ ครับ ข้างบน ข้างบนบ่อออกไปแล้วครับ ออกไปแล้ว เหลือข้างล่างกำลังออก เป็นเม็ดดำๆ ตอนแรกก็เป็นเม็ดสีชมพูครับ มันนี้แก่มา มีลูกหอยอยู่ข้างในก็ออกสีดำๆ ครับ แต่ก็บ่โตลง ตกลงน้ำไปครับ ตกลงน้ำก็สิมาเกาะอยู่นำใบข้าวใบหญ้านี่แหละครับ ชีวิตของหอยครับ ครับ อันนี้ก็หลายแล้วเนาะครับ เขียดตานาก็ฮ้อง ฟ้ากะเหลื่อมฝนสิตกแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าไข่นี่สิยาวส่ำใดครับ คันถ้าเบิ่งคงสิโดนครับ มื้ออื่นเช้ามาชมกันครับ ว่าจะยาวสวยงามส่ำใดครับ ครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเนาะครับเนาะ นี่เบิ่ง โอ้ ตัวยาวเลยครับ เมื่อคืนเบิ่ง คันแม่นถ้าเบิ่งนี่คงสิเดิกครับ ยาวแฮง หลายลูกหลายโตแฮงเลยนี่ครับ ชีวิตของหอยครับ ออกไปกะหนีครับ แล้วก็ออกเองครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเด้อ ช่องบ้านนา Channel ครับ วันนี้พามาเบิ่งชีวิตของหอยเชอรี่ครับ สวัสดีครับ